e wong ne su tang e kang sama yang pakawa para nasi ya wi halati isi maketa ye piku a me pika anta papa shite na na yo yang ka suka ma suka lika yo ko hi nau kam mo nari hito

Abinyan yasakotan yalapinan yalaksan wotat e yameyo aniyo atangiko. Makku saya di tang sama titi sama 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 wajah sama kamato sama cibo sama wajah sama sedi sama sama di ayam ko sapi kau ma macam apa tiba dah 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 apa tu sama kita jago kerani ya nak kerani upah ya sambo dah ya sambo tadi kita ko pada tadi kau eh tukang arya sajang cakap cara kita tukang nam kita so kapari teh waktu kita marah sepaya สาตุกอเสัพยโุโขเปิยโคทุโยกิดชังนำผลบิดุก้สปเิปัญาธานันธาทุ้าอิทังโขปนิขเวทุขสมุทโยอริยสัจจญาัาตันหาปนุปวิกาที่ละสัตตาตตาตตาทละ So ini jadi tangka batan ha apa batan ha di bawah tan ha di tangko pada kita bedu to alia sancang tersa yewa pantan ha ya asai sambil to jaku pati desa kong te tangko pada kita bedu kami lo tak kami di kati kata alia sancang aya neu alio atang ki ko mako se jadi kang sama titi sama sangka ko sama baca sama kama to sama aci wo sama waya mo นุสุตเตสุธรมเมสุจักุงทัตพทิยานาตัตพัทิปัญญาตัตพัทิวิชาตัตพัทิอาโลตปาทิตังโกปณิทังทูกขังอริยสัจจาปะริญญายันติเมติภเวกุเปอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขูทัตพัทิยานาตััทิปัญญาตัตพทิวิชาตัติทิอาโลอุตปาทิตังโกปริทังทุกขังอริยสัจจ์ปะริญญยยัติเมติภเวภุเป ุทปิยานาุปธิปันยาทัาาปะิวิชาัปธิอาโลโกตตา,าธิิคางุสทุกสมภเทโย,ยอริยสัจจติเมธิวเวอเบเพออนันตสเตสุธรรมเมโสจักกุทัพปธิยาปทปะิยาวุทประธิปันยาทัพปะิวิชาทปะธิโลอาโลโกระตาธิตังคุบัิทางทุกขสุภเทโยอริยสัจจภะคะนนตภะหะนน อภัพนติเมติกเวกุเทนุสเสุธรรมเมสุจากตปทิยาุฏปทิปนิตปะทิิชตปทิอาโตปฏิตังโกปนิานทุกสัเตยอริยสัจจันติเมติกเวกุเนะมุสเตสุธรรมเมสุจารโขตปฏิยาพุตปฏะิปันนตปฏะิวิชตปิอาโลโกตัาติทิทังโขปนิโลโถอริยสัจจันติเมติกเวกุเนะมุสเตสุธรรมเมสุจาร บุทธปฏิรณทกปฏิปวาเนอุทปฏิวิชาอุทกปฏิอาโลโกทปฏิ ต out, ังค <si> ุณีทุกขันิโรทอายสัจจัสัจจิกตันมิกวปุเพนันสุตัมเสจักกุณปิยาตติปันตปฏิวิชฌตัปฏิอาโลปุตตปาิตังโคปานิการทุกขันนโลธอายสัจจังสัจจกตันที่ม <sh sozial coin envy> <sh parler> ิกขเวบุพเอนันสุตัมเสจักกุณปัติยาอัตติปันยตปฏิวิชฌตปฏิอาโลปุตตปาิตังโคทุกขันี้โลทุันนมมจัตตาอาลัยสัง ปุพเพณาหนสุเทสุธรรมเมสุจากโคตปปัทิยาราตปปทิปันเดวตปฏทิวิชาตปปทิอาโลโคตุปปัทิตังโคปนีทางทุกขานี้รธคัมิปฏิปทาอริยสัจจภาเวตพันติเมติเวปุพเพนะหนสุเทสุธรรมเมสุจากโคตปปทิยาลาตปปทิปันเดวตปปทิวิชาตปปิอาโลโุตัปปิตังโคปิทางทุกขานิโรมิปฏิปทา आर्य सज्जं गावि तदपि निपिगवेोपतेना नुसुतेसुतमनी सोचं पुतवातिरा नतपतिपनि उतपतिवि छादपति आहारो कोटपहादियानि जीवन्जनेति कावे इमे सत्तोषस्य आर्यसच्चे सुअनुद्विपाणि वत्ता स्वानुरागमनि तन्ता सनेहसवेता अहलेसी

อ่ะาารา็เทวเกโลเกสมารเกสุมเกสัสมาุาปชานตเทมุนสาญาณุพลังสมุสโอเทวังปุทโตปัจจญาสิงาัพะมีทัศน์นามัอภูตตามีบุติอนิลมันติวาชาติวติทานิโพละโธถิทัมโธจะพัวะอตตนาพัพวะวันจวัคคิยาพิโมันเตสีภาสิตาอภินันทุอิัสันนาลัิอสต โภนทันาายศวิราชาวุตลมลฑลธรรมจากักรงอิอุตัปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมมาสัพันตัตงนี้เราทำมันติดอวัติดเจรกญักวตาตามาจากเก็ามกามตินมาสตระมนสามีสุเแต่ักผวัตาพาราณสิยายสิกธาเลวิกาตาอนุปลาคมัมุจักการประวัติตัง้งอปติวัติยังสม,มุนีนาสมเนีนวานเทเวนวามนวนามมาเีนวนาสุอวัน,วนาเ Geneti vào cấm mít tí bụng mang tay vào sạch tắm sụt tava tatu mua la สัตมนุสสาวเสมนาเลตเทวาสตัสุตวะวะปรานิมิตมสสวตีเทวาัสตมนุสสาวีสุปรานิมิตวสวติลาเทวสัตสุตวะวะปะวะไกกากาเทวาสัสตมนุสสาวีสุปะห์เอตามภคุตาภาะสิยสิตานิวิภตาอิอนุตาังธรรมจักขตติตังฏิวัติยังสามเทวนาภาพามเหล่าทวนาภวมาณีเห่าเวจิวานุเสุติ ิติหาเตนะคะนเรน,นะเตนะหมเต,นะ,ต,น,ะต,น,ะตนะทำว่ารู นัคนีนเตินภูตินะยอดวาโอกาสสตวอภูกรชิยอันจะตัศสหัสเซโลกธาตุสังกัมปิสังกัมปิสังกเวทิอัปมาโนเจโอลาโลกโซโลกิปันโทสิอติกัมเมวะเทวานังเทวุริธาวัฏขโพภะปะวะอุทานังเนอุทานอุทเนสิอัญญสิวตภูโกนทันโยโกนทันโยสิอันอัญญาสิวตภูโกนทันโยติ アリス・サマトコタンジャサアンジャーコンタンジャーウェイワーナーマンアゴ、セイウェイ。